อุ้ย ตั๋วจัดใหญ่ สวัสดีเจ้า มาปะกับป้าน้องแหมแล้วเนาะ ในช่อง kakwaa กล้วยไทย เอ๊ะ แมวนี่ก็กวนนี่ปะเถอะ เนี่ยจะได้กิ๋นนี่เจ้านี่ ป๋าตะเพียน โดดยาวเกะ โดดยาวเกะ โอ้โห เฮ้ย ป๋าตะเพียนเจ้า เฒ่าแก่ไปทอดแห แต่เจ้าไปหว่านแห เมินแล้วป้าน้องบ่ได้ลงคลิปยูทูบเนาะเจ้าเนาะ ยุ่งยากลำบาก ผ่อทีวีก็มีแต่ข่าวก๋านเมือง ผ่อยูทูบ ผ่อหยังก็ <coughs> ผ่อใน หยังก็ ในโทรศัพท์ มีแต่ข่าวก๋านเมืองอิดเหงาเนาะ ตั้งแต่เกิดมา มีก๋านเลือกตั้งอะหยังมา บ่เกยหันว่ามันจะมีความวุ่นวายเถิงขนาดนี้ <laughs> อันนี้วุ่นวายตี้สุด นายกยิ่งลักษณ์ เรื่องหุ้นละ เรื่องนั่นเรื่องนี่ แบ่งแยกดินแดนละ นี่ไปอยู่ไก๋ๆ ได้ก่อเจ๊ โอ้ย มันยุ่งหอ เออ มีแต่เรื่องก๋านเมือง ผ่อหยังก็ตึงมานะ มึงว่ากูก็ว่ามึงอยู่หั้นนะ อยู่ไก๋ๆ Tengok, ha, ha, ha. <coughs> Kacau nak buat ikan. ตั๋วใหญ่แต๊เนาะ ทำป๋าส้ม <coughs> บางครั้งเฮาผ่อก็อดบ่ได้ตี้จะคอมเมนต์เนาะ บางทีมันบ่ถูกอกถูกใจ๋ ล้มล้างสถาบันละ แบ่งแยกดินแดนละ กัญชาเสรี เปิ้นก็จึงมีแต่เมินแล้วเนาะ <laughs> กัญชาเสรีเนาะ กระท่อมเสรี โสเภณีเสรี อะหยังก็เสรีไปหมด เอ้ย เนี่ยจะได้ปะลำเลย ประเทศไทยท่านค่ะ ถ้าจะเถิงคราวหมดยุคเนี่ยแล้วก็หา แต่มันบางทีมันก็เกินไปเนาะ นโยบายแต่ละข้อ นโยบายตี้ผ่อแล้วมันบ่หันตาง <laughs> เออ แต่เฮาก็ว่าละ คนรากหญ้านี่ เขาบ่ผ่อเรื่องอื่น เรื่องอื่นจะเป๋นจะใดจ้างมัน ขอปากท้องเขาอิ่มก็ปอแล้ว โอ้ย โกปีเอ้ย โกปีโก้ Jangan makan saya muntah. Dia mana boleh makan? Ha, ni ikan muntah ni, saya muntah. Ha, ha. Duk jauh ke ni? ไปดูมันไก๋ๆ ได้ก่อฮะ เฮ้ย ยุ่งเอาเนาะ ยุ่งเอาวะ น้องมันคนขอไปแล้วตั๋วนึ่งละ <laughs> เหลือแต่ของอันเนี่ย ตั๋วผู้ พอละ เอ้ย ยุ่งปะทบ ยุ่ง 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 ไอ้ตั๋วยุ่ง ไอ้ตั๋วยุ่ง อะหยังก่อน เฮ้ย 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 เดี๋ยวมันจะขบปากนะ ขบปากนั้น ทำมาหากิ๋นบ่าเดี่ยวนี้มันก็ลำบากหน่อย ตางก็ลงเอา ลงเอา <coughs> จะไปว่าอัน <coughs> จะว่าก๋านเมืองไทยเด้อเนาะ ก๋านเมืองมาเลก็เหมือนกั๋น โอ้ย ตะคืนอัน โอ้ย ตะวานี่เฒ่าแก่เปิ้นอู้กับลูกเปิ้นน่ะนะ ปงปัง ปงปัง อู้ก๋านเมือง <laughs> อู้ก๋านเมืองกั๋นสองคนป้อลูก เหมือนกับมีเป๋น 10 คน เอาละ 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 เหมือนกับอู้กั๋น 10 คน อู้เรื่องก๋านเมือง เฮ้ย แต่ว่าไทยนะอู้ก๋านเมือง มาเลก็อู้ก๋านเมืองเหมือนกั๋นนะ มาเลยิ่งร้ายใหญ่ ตังค์ลงเอา ลงเอา เหลือเต้าใดบ่ฮู้นี่วันนี้ เฒ่าแก่ออกไปส่งสตางค์ก้ากล้วย เอ้ย ตุ๊กข์เป๋นยาก อยู่ประเทศไหนก็ได้ อยู่ประเทศไหนก็ได้ มันจะไปอยู่ตี้ไหนเลย หนีไปอยู่บนดาวอังคารดีกว่าหา <laughs> มีคนรับสมัครมันไปป่อยบนดาวอังคารก็ได้ ไปตวยเปิ้นก็มั่ว <laughs> มันนั่น มันรัฐมนตรีของมาเลนี่ เปิ้นก็อะหยังก็ เปิ้นฮ้องว่าอะหยังก็ ภาษาไทยเปิ้นฮ้องว่า อะหยังก็เป๋นประท้วงมาจะเป๋น 10 ปี๋ 20 ปี๋เนาะ แต่ก่อนก็เป๋นเลขา เป๋นรองรัฐมนตรีนั่นแหละ โดนจับ โดนหยัง โดนกลั่นแกล้ง เฮาก็นึกว่าเปิ้นโดนกลั่นแกล้งอะหยังประมาณนั้นล่ะ ทีนี้บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นมีโอกาส มีโอกาสได้มาเป๋นรัฐมนตรี คนก็เลยหื้อโอกาส หื้อโอกาสมาเป๋นรัฐมนตรีของมาเลนี่ เป๋นว่าบ่ได้เรื่องได้ราว เฮาว่า เฮาว่าอันบางคนเขาว่าประยุทธ์บ่ได้เรื่องได้ราวนะ อันนี้ยิ่งกว่านั้นอีก ยิ่งกว่าประยุทธ์อีก แต่ประยุทธ์นี่เปิ้น ความจริงเปิ้นบ่ใจ้ว่าบ่ได้เรื่องได้ราวเนาะ เรื่องราวก็มีอยู่ เพียงแต่เปิ้นบ่ออกข่าว เฮาบ่ฮู้เรื่อง ป้าน้องก็บ่เกยสนใจ๋ก๋านเมืองกับเปิ้นสักเตื้อละ มารอบนี้แหละ มันนักแก่ เปิดโทรศัพท์มาก็หันละ เปิดทีวีมาก็หันละ <laughs> มันก็เลยอดบ่ได้ตี้จะคอมเมนต์ อดบ่ได้ตี้จะอู้เลยเนาะ มันเยียะหยังบ่ได้อะ มันมานั่งเฝ้าอยู่นี่ พอนี่ พอนี่ นี่ <laughs> มานั่งเฝ้าคนเยียะป๋า ปะโถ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  เหมือนกับว่าตั๋วจะกิ๋นได้เนี่ย ไปละ ไปละ Ada besar juga. Hak budak tu lah kawan Bang Den tu. Dia mai jala petang marin. Awai tu abang kata pagi ni nak pi berkujang lopak tu. Lepas tu kak yang abang kata, "Hei, budak tu mai nyala dah. Mungkin dia baru pagi tadi kot," kata. Dia mai nyala dah tadi ni. Dia kata, "Tak apa, tak apa. Saya beli malam sikit." Dia nak pi nyala lah apa ni, hak bekas budak tu. Kata dia lupa. Lupa pagi tadi dia baru ingat. Ingat pagi tadi, lepas tu dia pi lah nyala bekas tu, tu yang dapat minyak ni. Nyala taman lopak orang. ไปหยังก็ไปตอดแหในโม่งของคนตี้ใส่เหยื่อว่า แต่เนี่ยตั้งแต่ตะคืนแล้วล่ะ สงสัยจะลืม สดดีขนาด ตั๋วนี้ตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่ ฮะ ฮะ <laughs> ตั๋วใหญ่ ตั๋วเต้าฝ่ามือ ตั๋วเต้าฝ่ามือ ตั๋วใหญ่ Ingat nak buat apa tu ni? Nak ambil goreng sekok no.
Sedap lah, goreng mana-mana.
Masalahnya tak ada orang makan, kak seorang hantar awak tak habis.
Kita kan dua lah.
<laughs> Apa ni, tak apa, gulai ikan mamu, empat ketui. Hari ni hari ketiga dah.
Hari ni.
Dok. Kan sehari ketui, ketui macam mana nak habis?
เสียบเรียบร้อย เสียบเรียบร้อย ยังเอาขี้ออกกำเตื้อเนาะเจ้าเนาะ ตั๋วใหญ่ใหญ่ ไอ้ตั๋วใหญ่นี่ว่าจะเอาทอดเนาะ ทอดตั๋วเดียวก็ปอละก็หา ทอดนักก็กิ๋นบ่เสี้ยง ป๋าขาว ไปทอดป๋าในโม่งคนอื่น <laughs> เอาเรื่อง โอ้ นี่เอาออกเลยยังนี่ ป๋านี่คนฮ้องป๋าหยัง ป๋าสร้อยเนาะ โอ้ย ลำ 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 เอาไว้ทอดตั๋วนี้ตั๋วนึ่ง ตั๋วใหญ่นี่ตั๋วนึ่ง ตั๋วอื่นนี่เนี่ย อย่างหา เนี่ย ป๋าส้ม ป๋าส้มไทยพ่อง ป๋าส้มมาเลพ่องเนาะ เออ ถ้าจะดี ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลายนะเจ้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ป้าน้องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า